นี่คือโน้ตสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ 2026 Honda Wave Turbo Shift Motorcycle ความยาวประมาณ 900 คำเขียนเป็นภาษาไทยไม่มีเครื่องหมายคำพูดไม่มีหัวข้อไม่มีหมายเลข และลงท้ายด้วยคำเชิญชวนให้กดติดตาม พร้อมแนะนำช่องที่ Motor Rider ตามที่คุณต้องการ มอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปี 2026 คือ Honda Wave Turbo Shift Motorcycle รุ่นนี้ได้รับการรีวิวจากผู้ใช้งานมากถึง 689 รีวิว ซึ่งส่วนใหญ่ให้ความคิดเห็นในเชิงบวกทั้งเรื่องสมรรถนะ ดีไซน์ความคล่องตัวและเทคโนโลยีที่ใส่มาให้ทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่หลายคนหมายปองเมื่อต้องการมอเตอร์ไซค์คู่ใจสำหรับทั้งการเดินทางในเมืองและการขี่ออกทริปยาวๆ รุ่นนี้มาพร้อมความโดดเด่นในหลายด้านที่ไม่เคยมีในรุ่นเวฟก่อนหน้านี้ เริ่มตั้งแต่เครื่องยนต์ระบบส่งกำลังและ feeling ในการขี่ที่ให้ความรู้สึกแตกต่างและสนุกยิ่งขึ้น ดีไซน์ของ Honda Wave Turbo Shift 2026 ถูกพัฒนาให้ดูสปอร์ตและล้ำสมัยกว่าเดิม เส้นสายตัวรถดูเฉียบคมและให้ความรู้สึกของความเร็วตั้งแต่แรกเห็น ไฟหน้าเลดใหม่ให้แสงสว่างชัดเจนและช่วยเพิ่มความปลอดภัยเมื่อขี่ในตอนกลางคืน แฟริงด้านหน้าที่ลู่ลมช่วยลดแรงต้านอากาศ ทำให้การขี่ด้วยความเร็วคงที่มีความนิ่งและมั่นคงมากขึ้น ชุดล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ทำให้ตัวรถดูพรีเมียมและทันสมัยขึ้น ส่วนท่อไอเสียถูกออกแบบให้มีเสียงที่ลงตัว ไม่ดังเกินไปแต่ยังคงให้ความรู้สึกของพละกำลัง เครื่องยนต์ของ Honda Wave Turbo Shift เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนรีวิวถึงอย่างต่อเนื่อง รุ่นนี้มาพร้อมเทอร์โบชาร์จที่ช่วยเพิ่มแรงม้าและแรงบิดให้มากกว่าเครื่องยนต์แบบธรรมดา ทำให้การเร่งแซงหรือออกตัวตอบสนองได้ไวและต่อเนื่อง การติดตั้งเทอร์โบชิฟทำให้พละกำลังถูกดึงออกมาได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกช่วงรอบของเครื่องยนต์ ทำให้การขี่ทั้งในเมืองและต่างจังหวัดเป็นไปอย่างราบรื่น ระบบหัวฉีดไฟฟ้าที่ถูกปรับจูนให้เหมาะกับเทอร์โบชาร์จยังช่วยในเรื่องขององค์การประหยัดน้ำมันและการตอบสนองคันเร่งได้อย่างนุ่มนวล ระบบส่งกำลังในรุ่นเทอร์โบชิฟถูกออกแบบให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหลและแม่นยำ คลัตช์มีน้ำหนักเบาทำให้การใช้งานในเมืองที่ต้องขึ้นลงเกียร์บ่อยๆ ไม่ทำให้ผู้ขี่รู้สึกเมื่อยล้า ช่วงล่างหน้าและหลังถูกปรับจูนให้เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและการขี่ระยะไกล โช้คหน้าและหลังสามารถซับแรงกระแทกจากพื้นถนนที่ไม่เรียบได้ดี ทำให้การขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะขี่ผ่านถนนหลุมบ่อหรือทางเรียบทั่วไป ระบบเบรกของ Honda Wave Turbo Shift เป็นแบบดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้แรงเบรกมีประสิทธิภาพและควบคุมได้ง่าย การตอบสนองของเบรกดีเยี่ยมและมีความสมดุลทั้งในความเร็วต่ำและความเร็วสูง เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขี่ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นการฝ่าการจราจรในเมืองหรือการแซงบนถนนต่างจังหวัด เรือนไมล์ของรุ่นนี้ได้รับการออกแบบให้มีความคมชัดและอ่านง่าย ข้อมูลต่างๆ เช่นความเร็วรอบเครื่องระดับน้ำมันและไฟเตือนต่างๆ ถูกแสดงผลอย่างชัดเจนมุมมองในการขี่จึงเป็นไปอย่างสะดวกและไม่ต้องละสายตาไปจากถนน นอกจากนี้ยังมีพื้นที่เก็บของใต้เบาะที่สามารถใช้เก็บของใช้จำเป็นได้ เช่นเสื้อกันฝนหรืออุปกรณ์อื่นๆ ซึ่งช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานประจำวัน อีกหนึ่งสิ่งที่หลายรีวิวพูดถึงคือความคล่องตัวของ Honda Wave Turbo Shift ด้วยตัวรถที่มีขนาดกระทัดรัดและน้ำหนักไม่มาก ทำให้การควบคุมในซอยแคบการจอดในพื้นที่จำกัดหรือการขี่ลัดเลาะในเมืองกลายเป็นเรื่องง่าย ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าก็สามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีความเสถียรเวลา